โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
โอเค เหลือที่พี่กี่กล่องคะ
อันนี้สองกล่องนะเหลือที่พี่สามสิบสี่ครับ
อยู่สีเขียวหมัดเปล่าไปเลย
ขายให้หมดนะคะ ไหนอะคะ หนูไม่ให้อภัยเนี่ย พี่เสียว
อ๋อ
หนูไม่ฮะ หนูไม่ให้อภัยเพราะอะไรไม่เอาไม่ฮอ ไม่เอาฮอ
เกลเกลจะไปทำอะไรต่อ
ไม่ อยากกินเงาะ ไม่เอา หนูอยู่ตู้ล่างเดี๋ยวหนูรอค่ะพี่ หนูรอที่ตู้ล่างนะคะ
โอเคครับ
พี่ขาดซากุระกับพลาสติกเนี่ยอย่างละสี่สิบต้องไปฟาร์มต่อ
หนูมีพลาสติก
เราจะได้ เราจะได้ไปเลี้ยงไอ้นี่ไง
หนูมีพลาสติก
หนูเก็บไว้เลยเพราะว่ายังไงก็ต้องไปอยู่ดีครับ
เดี๋ยวหนูช่วยพี่ฟาร์มดีกว่า
ไม่
หนูช่วยพี่ฟาร์ม เดี๋ยวหนูช่วยพี่ฟาร์ม เดี๋ยวหนูครับบัตรก่อน
อุ้ย แล้วครับ
เจ็บค่ะ จุ๊บหนูเลย
จุ๊บ จุ๊บอย่างนี้ได้ไหมจุ๊บ ได้ไง
จุ๊บดีๆสิคะ คืออะไร ทำให้มันดีๆค่ะ ไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลย ต้องโดนสักที อืม
หนูงั้นพี่รีตอมอนะ
ไปไหนไม่เอา
แป๊บเดียว
ไม่เอารีแล้วรีรีอยู่หน้า
อาเพิ่งเข้ามาแต่มีรถแล้วอ่ะ คิดเอาดิ
ไม่ให้รีแล้ว
โอเคโอเค
พี่จะรีไปไหน
พี่ฉูนเนี่ย
แล้วรีแล้วมันจะดีขึ้นเหรอคะ
มันดีขึ้นครับมันชุคือ
พี่พีมีเรื่องอะไรหรือเปล่า
คืออย่างนี้คืออย่างนี้
รีก็น่ะเดี๋ยวหนู
อืม
อย่าง
รอ
มีปัญ
นี้หนู
คะ
ปัญหาเรื่องอะไรไหม
คือพี่ พี่อ่ะ
มัน
คือมันดีแล้วแต่คือเห็นที่พี่ถ่ายรูปให้ไหม
เรื่อง ไม่รู้ใครก็ไม่รู้อย่ามาพูดจาหมาไม่แดกใส่
พี่เห็นคน ถือแบบว่าถือไม้ล่องหนอะตัวล่องหนอะ
ไหนอ่ะพี่ไม่เห็นถ่ายให้เลย
หนูเห็นไหม อ๋อพี่ไม่ได้ถ่ายให้หนูเหรอ
แล้วเคลียร์จบยังพี่
ใช่ พี่ไม่ถ่ายให้พี่ถ่ายให้ใคร
ที่วัดแคร์อะเขาน่าจะเคลียร์อยู่
อ้าวจริงเหรอ
พี่ถ่ายให้ใคร คนนั้นมันคือใครที่พี่ถ่ายให้มันคือใคร
อ๋อ อ๋อ พี่ไม่ได้ถ่ายให้หนูด้วยเหรอ
บอกหนูมาเดี๋ยวนี้ มันคือใคร หือ
พี่อ๋อพี่ถ่ายให้แวน
ใช่หรือเปล่า
ใช่ครับพี่ลืมพี่นึกว่าส่งให้หนูด้วยนะเนี่ย
อืมแพ้ก็ไม่ได้ส่งให้หนู ก็ส่งให้คนอื่นนะ ไม่ใช่พี่เป็นภาพดินน้ำมันใช่ไหมคะ
พี่เป็นภาพดินน้ำมันคือดินน้ำมันอ่ะจริงๆมันคือปกติถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้คือเราเห็นตัวคนอื่นล่องหนอย่างเงี้ยไม่เห็นใครเลยครับ
<laughs>
เห็นแค่อาวุธที่เขาถืออะ
อืม
เห็นตอนที่พี่วิ่งหนีตอนที่หนูเป็นดอลลาร์ได้ไหม ตอนนั้นพี่ก็เห็นแค่ไม้ถือ
อ้าว พี่เล่นเข้าไปได้ไงคะ
พี่ก็ปรับตอนนั้นแหละแต่มัน
มันเป็นอะไรอะคะ
ไม่รู้ครับน่าจะเป็นที่ หัวสมอง
อยู่ๆมันก็ไม่ดีหรอคะสมองอะ
สมองสมองไหนครับ
สมองพี่
<laughs> นั่นไง หนูไม่ฉีกไปอย่างอื่นบ้างหรอ
จะไปฉี่ไปไหนคะ พี่ตอมอไหม
พี่จอมอแล้วนะ
ไม่เอา
สวัสดีครับ
อ่ะแล้วแต่ไปก็ได้มันไปแล้วนะ
หนูก็บอกเรียกอะไร
ไปแล้วไปไหน อุ้มไปไหนอ่ะ พี่
ฮัลโหลแก้วอยู่ไหน
หรืออยู่ตู้หน้า
รอพี่แป๊บหนึ่งตรงนี้โอเค
ถึงแล้วลงมา
ที่เขาบอกให้ลงไปอ่ะพี่เสียว พี่ พี่ช่วยหนูหน่อย
ไว้ทัน
อ้า พี่หนูอยู่ข้างบ น
เห็นแล้วแหละพี่กำลังคิดอยู่ว่าเราจะตกหรือเปล่า
คือ คือทำทำไมเนี่ย
ติดเหรอ
ใช่ค่ะติด ขอบคุณค่ะ
คิดหนักอยู่นะกับการลง
แต่หนูลงเองก็ได้มั้งคะ พี่ปล่อยหนูก็ได้ เย้ ไปได้แล้ว แต่จะโดนนะ อุ้ยลงไงอ่ะ พี่มาเอากล่องเร็ว พี่ขึ้นมาเร็ว เดี๋ยวหนูกิฟให้ พี่กระเป๋าอะไรคะ
โอเคสามหนึ่งสามหนึ่งครับ
นี่ค่ะ สี่สิบกล่องนะคะพี่ชื่ออะไรคะ
โอเคค่ะ จันเจ้าจ๋าค่ะ
โอเคค่ะ
ยืมก่อนนะรีบมาคืน
ได้ค่ะ โอ้ พี่เสียว
พี่ลืมปรับอ่ะแป๊บนึงนะ
อ้าว คือพี่อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปล่อยหนูดอก เดี๋ยวต้องโดดพี่เสียว พี่คะ พี่คะ ใครอยู่แถวนี้มาช่วยหน่อยค่ะ ช่วยหนูหน่อยค่ะพี่อ้าว อ้าวชิบหายแล้วมันเป็นไรคะที่ ช่วยหนูไปเถอะ ผีเข้า พี่คะช่วยหน่อย
พี่เป็นไรอ่ะ
ผีเข้า
มันลงได้ไหมอ่ะโอเคลงได้
ไม่ มันไม่ได้ค่ะ มันเดินไม่ได้ค่ะ พี่คะหนูเดินไม่ได้
ลงไม่ได้เหรอ
พี่ค่ะมันเดินไม่ได้ค่ะ พี่ต้องดุมหนูค่ะ
อุ้มอุ้มแล้วครับขึ้นไหมโอเค
ได้แล้วค่ะ พี่ปล่อยหนูเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ได้ไหมโอเค
ได้แล้วค่ะ
แล้วเราขึ้นมาทำอะไรบนนี้น่ะ
มันมีพวกโรคจิตค่ะชอบเอาคมขึ้นมาบนนี้ค่ะ
อ๋อโอเค
ใช่ค่ะ มีคนโรคจิ
อะไรนะ อะไรนะ พูดว่าอะไรนะ
อะ
หนูพูดว่าอะไรนะขึ้นมาเดี๋ยวนี้
อะไร ไม่ได้พูดอะไรเลยค่ะ ไม่มี
กูก่อนสิ
อ้าว ทำไมหนู ทำไมหนูตัวไม่ลอยอ่ะ
ตัวไม่ลอยดิคนมาอุ้ม
อ้าวหนูให้ใครมาอุ้ม
ให้ให้ใครไม่รู้ค่ะหนูไม่รู้จัก
พี่ได้ยินนะเมื่อกี้ มีคนอะไรนะ
ได้ยินว่า
อิน
หนูบอกว่ามีคนโรคจิตชอบเอาคนขึ้นมาบนนี้เฉยๆค่ะ
นั่งเหรอ
พี่โรคจิตเหรอ <laughs> สมน้ำหน้า
เสมอกลางหนึ่งหนึ่ง
ไม่เสมอ ไม่เอา
ขายอะยังครับ
ให้ไปแล้วค่ะ ไม่ได้ขายค่ะ
โอเค
ให้
ฮะ ให้กล่อง
ใช่ค่ะให้ของ
ไม่ขายเหรอ อ๋ออ๋อให้เพื่อนเหรอโอเคครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปเอาเอดีคอย
ไปหนูไปเร็วเซ็ตของ
พี่ หนูไม่โดนการันตีนะ
การันตีไหมไม่หรอติดแล้วเหรอ
ใช่เก้าสิบหกที
เย้ แล้วกล่องเหลือไหมคะ พี่จะให้คืนไหมหรือพี่จะเอา
คืนก็ได้ค่ะเหลือสามกล่อง
เหรอพี่เจ้า
งั้นพี่ค่อยคืนทีเดียวก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะพี่เขาติด
กี่ทีอะครับ
พี่เขาติดเก้าสิบหกที
กี่ทีครับ
แล้วแต่ติดแบบภาวนาให้ไม่การันตีมันให้เก้าสิบหกทีอ่ะ
ทำไมพี่ไม่มีวาสนานั้นเลยอะครับ
ดีกว่าการันตี
ก็บอกแล้วว่าพี่ใช้ดวงไปหมดแล้วค่ะในการเจอหนูอ่ะ
ห้า
พี่เอาดวงดีมาเจอหนูหมดแล้วไงคะ นี่คือสิ่งที่โชคดีที่สุดแล้วค่ะ
พอในนับ หนู
ฮะ <laughs> พี่เกี่ยวหัวเราะทำไม
เงาะ หนูเผื่อหอแล้วอะ
เงาะ
หนูอย่าลืมเอาไปเผยแพร่นะครับ
พี่เขียว
จ๋า
พี่เขียว
ได้อุ๊ย ไม่ทัน
พี่เขียว อุ้ย
เอ้ยพี่ว่าเราไปไปวางวัดพับแล้วเราค่อยมาซิ่งในเมืองดีกว่าเห็นไหม
ได้ค่ะ
ไปอีกฮึบหนึ่ง
ได้เลยค่ะ
อดใจนิดนึง
ฮึบหนึ่ง
ฮึบ
ฮึบ
กั้นหายใจจนกว่าจะถึงนะหนึ่งสองสาม
สาม